วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางนภาพันธ์นาดี ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครราชสีมาเขต สาม มอบหมายให้นางสาวมยุรี เนตรศิลานนท์ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครราชสีมาเขต สาม เป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันทักษะภาษาไทย ตามโครงการรักภาษาไทย เนื่องในสัปดาห์วันภาษาไทยแห่งชาติ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระดับกลุ่มพัฒนาคุณภาพและมาตรฐานการศึกษาลำพระเพลิง การแข่งขันทักษะภาษาไทย ตามโครงการรักภาษาไทย มีวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง เพื่อกระตุ้นจิตสำนึกนักเรียน คนไทยทุกคน ให้ตระหนักถึงคุณค่าและความสำคัญของภาษาไทย สอง เพื่อส่งเสริมกระบวนการเรียนการสอนภาษาไทย เพื่อให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น สาม เพื่อส่งเสริมทักษะการใช้ภาษาไทย ทั้งด้านการฟัง การพูด การอ่าน และการเขียน สี่ เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนได้รับความรู้และทักษะเพิ่มขึ้นในการเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ โดยมีกิจกรรมการแข่งขันจำนวน สิบเอ็ด กิจกรรม สิบแปด รายการแข่งขัน มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมประกอบไปด้วย ผู้บริหาร คณะครู บุคลากร และนักเรียนจากโรงเรียนทั้ง สิบเก้า โรงเรียน ในกลุ่มพัฒนาคุณภาพและมาตรฐานการศึกษาลำพระเพลิง รวมทั้งสิ้น สามร้อยสามสิบเจ็ด คน